สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแผนแล้วก็การจัดตัวแล้วก็การตั้งค่าโค้ชที่ผมใช้ขึ้นแรงค์ D1 ตอนต้นซีซั่นเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ก็สไตล์ที่ผมใช้ก็จะเป็น Quick Counter ของชาบี้อลอนโซนะ ใครไม่มีโค้ชเติมก็ใช้เป็น Quick Counter ธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็ การจัดแผนจะเป็นเส้นแบบนี้นะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าแผนที่แบบคลับคล้ายคลับคลึงกันมันอยู่แผนไหนนะครับ แต่ว่าก็จัดเส้นตามได้เลยนะครับ แล้วก็กองหน้าเนี่ยผมจะใช้เป็น Goal Poacher 2 ตัวนะ เอ็มบัปเป้แล้วก็ลูมานิเก้นะครับ ผมจะเน้นไปที่นักเตะกองหน้าที่มีความเร็วเป็นหลักนะครับ ทุกคนผมจะไม่เล่นพวกที่แบบ โรนัลโดหรือว่า ฟานบัตเทนอะไรอย่างเงี้ย เดนิสลออะไรเงี้ยพวกตัวที่แบบช้าๆอะไรเงี้ยโรมาริโออะไรเงี้ยผมจะไม่เล่นนะครับ ผมจะเล่นพวกที่แบบ speed แบบ 95 98 หลักร้อยขึ้นไปนะกองหน้านะ แล้วก็ กองกลางนะครับกองกลางตัวรุก 2 ตัวเนี่ยฝั่งซ้าย ผมจะใช้เป็น Hole Player และฝั่งขวาเป็น Creative Playmaker นะครับ หลักๆก็จะเป็นการยืนแบบ Hole Player แล้วก็ Creative Playmaker คู่กัน 2 ตำแหน่ง 2 สไตล์นี้นะ ส่วนใครจะใช้ตัวไหนยืนฝั่งไหน เตะเท้าไหนก็แล้วแต่เลยแบบอาจจะเป็นมาราโดน่า Hole Player หรือว่าเมสซี่อะไรเงี้ยก็ได้นะ แต่หลักๆสไตล์การเล่นจะเป็น Creative Playmaker คู่กับ Hole Player นะกองกลางตัวรุกนะครับ กองหน้าก็เป็น Goal Poacher ทั้ง 2 ตัว ส่วนกลางตัวรับนะครับผมก็จะใช้เป็นมาเกเลเล่นะ หรือว่าสไตล์ Destroyer นะครับ แล้วก็โอเคทุกคนผมขอพูดอะไรนิดนึง กลางรับเนี่ย กลางรับแบบจ๋าๆธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็จะเป็นพวก Destroyer แล้วก็เป็น Anchorman นะ นอกนั้นอ่ะมันจะเป็นกองกลางตัวเชื่อมเกมนะ พวก Orchestrator พวก Hole Player อะไรเงี้ย มันจะเป็นกองกลางเชื่อมเกมครับ มันจะไม่ได้รับจ๋านะ และเนี้ยผมก็จะเอาตัวรับจ๋าไว้ตัวหนึ่งนะครับ Destroyer ตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็น Orchestrator นะครับ ก็เป็น เวลาเล่นเกมบุกมันก็จะเติมขึ้นเติมลงเล่นเกมรับอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะ ตัวกองกลางตัวเชื่อมเกมอ่ะแล้วแต่ถนัดเลยใครชอบแบบเติมลึกๆ เติมสุดๆ ก็ไปเล่น box to box ใครชอบแบบเติมขึ้นไปรอยิงเติมขึ้นไปจ่าย เติมขึ้นไปเติมบุกอะไรเงี้ยก็เป็น hole player ใครที่ชอบแบบเติมขึ้นไปแล้วกักกักรอนอกกรอบอะไรเงี้ยก็เป็น orchestrator นะครับ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะผมก็จะใช้เป็น defensive fullback ทั้งคู่เลยนะ ก็คือแบ็กซ้ายขวาไม่เติมนะครับ ก็จะเน้นบุกจากแดนกลางเท่านั้นกับกองหน้าเป็นหลักนะครับแบ็กบุกจากริมเส้นแบ็กซ้ายขวาไม่ได้ทำเลยนะ แล้วก็กองหลัง 2 ตัวก็ แล้วแต่เลยทุกคนจัดสไตล์ไหนก็ได้นะ ไม่มีสไตล์หรือจะเป็น Destroyer 2ตัวหรือ Build Up 2ตัวก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนประตูก็แล้วแต่ศรัทธาละกันเนาะ โอเค ส่วนสำรองนะทุกคนผมก็จะเน้นพวกแบบกองหน้าสำรองไว้ไม่กี่ตัวนะครับ 2 ตัวนะ ก็มีตัวครึ่งหลังแล้วก็เป็นตัว เผื่อหัวฟิตอะไรเงี้ย แล้วก็กองกลางตัวรุกก็มาสำรองนะครับ hole player แล้วก็สำรอง creative playmaker นะฮะก็ประมาณนี้นะ ส่วนการตั้งค่าโค้ชนะครับ ก็จะปรับแค่ 2 อย่างนะ ก็คือกองหน้า 2 ตัวเป็น anchoring นะ ถ้าเราปรับอย่างนี้เนี่ย เวลาเราเล่นเกมบุกนะครับ สมมติเมสซี่ได้บอลมาหรือว่าเลอาได้บอลมาเราวิ่งอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดเป้มันหลุดตำแหน่งอยู่ หรือเป้มันอยู่ตรงอื่นลุมอยู่ตรงอื่นอยู่อย่างเงี้ย พอเราได้บอลพอเราวิ่งลุกใช่ไหมเรากำลังขึ้นเกมบุกอ่ะ พวกเป้พวกลุมมันก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งบริเวณนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่จะอยู่ไม่ไกลตามตำแหน่งที่เราวางไว้นะ ก็คือมันจะรอเล่นรอทำชิ่งง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับมันก็อาจจะมีบางจังหวะที่แบบเป้ฉีกออกริมเส้นเยอะเกิน หรือว่าลุมแบบลงมาต่ำเกินอะไรเงี้ย มันก็มีจังหวะปรับปลายให้เห็นบ้าง แต่ถ้าเราปรับเป็น anchoring ทั้ง2ตัวเนี่ย เมื่อกลางรุกเราได้บอลวิ่งมาอะไรเงี้ย มันจะวิ่งกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมประมาณนี้เลยครับ จะอยู่ประมาณนี้นะ จะไม่ออกฉีกมากนะ เราก็จะสามารถแทงทะลุช่องหรือว่าจ่ายยัดให้กองหน้าทำชิ่งเล่นกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ การจัดแผนแล้วก็ทีมแล้วก็สไตล์โค้ชที่ผมใช้ขึ้น D1 ต้นซีซั่นนะครับ ใครที่อยากรู้อะไรก็เม้นสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะทุกคนนะ การอัพตัวอะไรเงี้ย ผมก็ได้ทำให้ไว้ที่เพจ vefooL Gaming แล้วนะทุกคนก็ฝากไป follow กันด้วยนะครับ เพิ่งทำเพจได้ไม่นานนะ